คู่ที่2ครับ บอลที่มาครับผู้เล่นของ เพื่อนนายกครับ ลุกขึ้นมาแล้วซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห กดดันก่อนครับในช่วงต้นเกมครับของครึ่ง เวลาหลังครับของการแข่งขันครับ ทำการแข่งขันแบ่งออกเป็น2ครึ่งครับสำหรับคู่ที่2ครับ ครึ่งละ25นาทีครับเล่นเพื่อส่งเสริมสุขภาพครับและมอบ รายได้ครับในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ให้กับครอบครัวพี่สมเกียรติชมชื่นครับ เอาครับตัดเข้าไปด้านในครับอาจารย์เกษมพลอยศิลาครับเมื่อสักครู่ ต่อบอลสั้นครับเชื่อมเกมขึ้นมา โดนบีบแตะแล้วหนีสโลเลยครับดีดโอ้โห ได้ลุ้นเลยครับลูกดีดลูกนี้ครับ ข้างหลังครับพี่ตาครับอาจารย์ตั้งตระกูลชัย ตรงกลางครับศรีวิทยานวลนิรันดร์ ต่อบอลสั้นๆครับขึ้นไปบีบจะได้บนครับปล่อยบอลไหลให้ครับท่าน ชัยนรงค์อิโตครับ สวยครับเซตบอลขึ้นมา แล้วเติมครับ เลือกที่จะจ่าย ประคองครับให้ ที่เล่นครับ เอาครับสวยครับต่อบอลแล้วแตะหนี เกมมาครับเปิดหยอดลึกแม่นครับ ทิ้งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษซัดด้วยขวาครับ เซฟไว้ได้ครับผู้รักษาประตูออกมาบล็อกจากพื้นเลยครับ อาจารย์เกษมวชิราในขอตำแหน่งบอลแล้วครับ อีกหนึ่งบุคลากรครับของวงการฟุตบอลครับ วงการกีฬาและการศึกษาสวยครับอาจารย์ครับบอลแรก ให้บอลสองครับเป็นบอลพาสครับบอลแรกคือ first touch ครับบอลจับ คุณเชฟคล้ายๆพี่สีเหมือนกันแหละครับผู้เล่นหมายเลข39ครับคล้ายๆพี่สีพิทยานวลนิรันดร์ ต่อบอลขึ้นมาครับ เลือก เอาครับขึ้นเกมมาครับ ตัดเข้ามาด้านในเชื่อมเกมขึ้นมาแล้วครับเจเลไพบูลย์รัตนพิบูลครับ ไหลบอลเลียดและเติม สวยครับ พยายามที่จะ จ่ายบอลถ่ายบอลไปให้ทั่วพื้นที่ครับของ ความได้เปรียบครับของตำแหน่งผู้เล่นครับโอ้ลูกนี้ครับจับแล้วบอลมาเลยตัว ต้องเซตบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับผู้เล่นของ เพื่อนนายกครับ ส่วนบอลหนีมาครับประกาศ จันเกษมพลศิลาครับ โอ้ลูกนี้บอลแรงครับพยายามที่จะดึงบอลลงมา อย่างไรบอลครับอาจารย์เกษมลำเลียงขึ้นมาเลือกที่ให้รอน้องๆขยับครับ ลองตัดเข้าไปด้านในเปิดสวยครับอาจารย์เกษม ทะลุขึ้นมาแล้วครับ สวยครับดีแล้ว นิดเดียวครับ เพาะสั้นครับ แต่บอลขึ้นมาครับ โอ้โหพยายามที่จะจบด้วยการยิง สวนกลับครับ เซตบอลขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ ผู้เล่นของ รวงข้าว โอ้ย้อนกลับมาสวยครับที่ลุยแล้วโอ้โหพยายามที่จะ จ่ายทะลุขึ้นมาครับ ขยายหาตำแหน่งบอลครับผู้เล่นของทีมเพื่อนนายกครับ สวยครับ ยังครองบอลอย่างต่อเนื่องครับ เขี่ยบอลทิ้งออกมาไพบูลย์รัตนพิบูล พลิกแกะบอลขึ้นมาครับ ยังได้อีกหนึ่งครั้ง หมุนตัดเข้ามาด้านในช้านิดเดียวท่านเองครับท่านชนรงค์ยี่โตะ ดูครับหมุนหนีสวยครับเยี่ยม เผชิญคงเอียดครับผู้เล่นหมายเลข6ครับเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกครับ แม่นครับ เอาครับ บุญธรรม เอาบอลครับมาครับ สัญญาณนกหวีดครับจากผู้ตัดสิน เชิญครับ ทะลุเข้ามาด้านในแล้วยิงนาดีครับ โดนขวางนิดนึงครับ โดนขวางตำแหน่งการวางเท้า ยาวเลยครับจุดผู้ขึ้นมา ย้อนกลับมาเล่นครับ ตรงกลาง พลิกหนีครับได้ครับแตะแล้วให้ไปเองครับ1-1ครับเอาครับสวยครับ บุญธรรมว่าลอยตัวโดดหนีครับเซฟก่อนครับ ช่วยเซฟผู้เล่นฝั่งตรงข้ามด้วยครับบุญธรรมคีรีรักษ์ อาจารย์เกษมพยาครับเผชิญคงเอียด สวยครับอาจารย์เกษม มาตรงกลางครับ ดูครับสปินหนีเข้าช่องเลือกจ่ายสวยครับ เล่นได้ครับเลี้ยงลายแล้วจบเลยครับโอ้โห ผู้รักษาประตูออกมา สกัดบล็อกได้ครับและสวนขึ้นมาครับ สวนขึ้นมาที่ประชันของเอียด ตัดเข้าไปด้านในเบิร์นบอลลึกครับทางกลับด้านขวาครับ บุญธรรม คีรีรักษ์ครับเลี้ยงลายครับพี่ตา ต่อบอลมาครับท่านชนรงค์จะสปินหนีและโดนเข้าไปเกี่ยวครับ พี่ชายครับแตะแล้วหนีครับ เลือกที่จะให้ยังให้ไม่ได้ครับยังเติมไม่ได้ ของบอลมาตรงกลางครับ สวยครับประชันของเอียด เซตบอลขึ้นมาเจาะเลยครับฝากแล้วไปตัวเปล่าดีดแล้วไม่ถึงครับตรงนี้ขึ้นมาไม่ทัน แต่แล้วทิ้งบอลยาวๆครับ เจอกับเจเลมิดูครับไพบูลย์รัตนพิบูลครับเก็บเล่น สวยครับกิติชัย ท่านชาญลงยี่โต๊ะครับ เข้าช่องแล้วครับขวามือเนี่ยมีบุญธรรมครับ บุญธรรมคีรีรักษ์ครับเห็นแล้วครับสวยครับบุญธรรมมีพื้นที่มีเวลาครับที่จะจบ ให้บอลมาสวยครับวันนี้ต้องชมเลยครับท่านชาญณรงค์ยี่โต๊ะครับเปลี่ยนตำแหน่งบอลมาที่บุญธรรมคีรีรักษ์ครับก่อนที่จะไหลไปด้านในและแถวสองมีขึ้นมาเติมแต่เน้นๆครับบริเวณเสาสองครับบอลหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับเป็นแอสซิสต์ครับการพาสบอลครับการให้บอลไหลของบุญธรรมคีรีรักษ์ครับบอลแรกนี่แต่งมาจากตรงกลางก่อนครับท่านชานรงค์ยี่โต๊ะก่อน เล่นเพื่อส่งเสริมสุขภาพด้วยครับเชื่อมความสัมพันธไมตรีแล้วก็ส่งมอบรายได้นะครับในการช่วยเหลือครับ ครอบครัว ของพี่สมเกียรติชมชื่นครับอีกหนึ่งบุคลากรครับของการสร้างชื่อเสียงครับให้กับทีมชาติไทยครับศิษย์เก่ายอดเยี่ยมครับของวัดช่าง ทีมชาติไทยครับชุดที่เดินทางไปเชื่อมความสัมพันธไมตรีครับกับทีมชาติจีนนะครับในนามของรัฐบาลครับแล้วก็เป็นผู้ ออกแบบเสื้อทีมชาติไทยครับของชุดเยาวชนปี 2519 ครับ เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลแบบพิเศษครับกับทีมชาติจีนนะครับในนามของรัฐบาลและในนามของทีมชาติไทยครับปี 2518 นะครับนายกของ ประเทศจีนครับคือโจเอ็นไหลครับ ทีมชาติไทยหลายชุดด้วยกันครับก่อนที่ จะส่งมอบในนามทีมชาติไทยครับให้กับน้องชายหัวแก้วหัวแหวนครับ พลชมชื่นหรือสมพลชมชื่นครับก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติไทยทุกชุดเหมือนกันครับ เจริญรอยตาม พี่ชายครับ เอาครับขึ้นเกมมา วันนี้เรามานะครับส่งมอบความสำคัญ และระลึกครับถึงคุณงามความดีครับที่ท่านมอบให้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ครับกับวงการฟุตบอลครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ฝึกสอนดูแลนะครับ ทีมราชวิถีดูแลน้องๆเยาวชนในทุกๆโครงการครับของศูนย์ฝึก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานครับของ ชาววังครับสโมสรราชวิถีครับวันนี้เรามาร่วมส่งมอบและระลึกถึงคุณงามความดีครับที่ท่านมอบให้กับสโมสรราชวิถีทีมชาติไทยครับวงการฟุตบอลไทยในทุกระดับครับ ท่านเป็นผู้ออกแบบครับเสื้อที่เป็นสัญลักษณ์ที่สวยงามครับของทีมชาติไทยครับ มีสีของธงชาติไทยครับ3สีด้วยกันครับ ในเสื้อที่ท่านออกแบบครับให้กับเยาวชนครับปี 2519 เดินทางไปทำการเชื่อมความสัมพันธ์ไมตรีครับในนามของรัฐบาลครับ ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชครับเป็นนายกรัฐมนตรีครับปี 2518 ครับนายกรัฐมนตรีของจีนก็คือโจเอินไหลครับถือว่าเป็นการเปิดประเทศในการเชื่อมความสัมพันธไมตรีครับ ด้วยการแข่งขันกระชับมิตรครับด้วยกีฬาที่ถือว่าเป็นกีฬาที่นิยมที่สุดครับของประเทศไทยและของประเทศจีนก็คือฟุตบอลครับ เอาครับเซตบอลขึ้นมาเล่นครับ ขอขอบคุณครับท่านนายกสมาคม กีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยครับท่าน เทพิทักษ์จันทร์สุเทพด้วยครับขอขอบคุณครับทีม VIP รวงข้าวครับท่านวิสุทธ์นะครับในโอกาสนี้ด้วยครับผู้บริหารของทีมขอขอบคุณครับท่านดร.ดำรงประทีปณัฐราครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับของ SFA ครับในนามของสมาชิกสมาคม นะครับ นักกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับไว้ในโอกาสนี้ด้วย เอาครับขึ้นเกมมาครับ เปิดตัดเข้ามาด้านใน เขี่ยบอลทิ้งออกมาครับตันพลโทชันนรงค์ยิโตครับ กิติชัยจิตไทย ด้านล่างเนี่ยเป็นวิตาครับประการตั้งตระกูลชัย ตอกให้เลือกครับ พลิกเข้ามาสวยครับพี่โต บุญธรรมเซตเล่นครับเปิดลึกเข้าไปด้านในแก้ไขครับโอ้สวยครับพี่ตา ดึงบอลลงครับบุญธรรม คิรีลาครับสวยครับเติมขึ้นมาทางกาบด้านซ้ายมือ จบหรือเปล่าครับโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ชัยรัตน์ครับ โอ้โหดูครับ ระบบและรูปแบบการเล่นครับอีกหนึ่งทีมที่ยอดเยี่ยมครับดูครับเปิดปากมาแล้วจบครับล็อกหนึ่งจังหวะก่อนครับ วางโอ้โห เห็นแล้วแหละครับ เก็บบอลแรกก่อนครับแล้วก็วางด้วยขวา เยี่ยมครับสุขภาพร่างกายพระลานามัยครับ ยวัฒน์พัฒนาภักดีนะขึ้นมาเติมครับจากแผงหลังครับเอาครับ ดันเกมลุกขึ้นมาครับ ความสามารถนี่ถือว่าเยี่ยมครับประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เชิญคนเอียดครับตรงกลาง จิรวัฒน์ครับพัฒนาภักดี เจเลมินุครับ บุญธรรมคีรีลักษณ์ ท่านชานรงค์ที่ต้องครับวนหาตำแหน่งบอลครับ วิชัยจิตไทยครับโอ้โหพี่โด่งครับลูกนี้เป็นลูกที่จะต้องเคลียร์ทิ้งขึ้นมาก่อนเลยครับ ตัดบอลสั้นครับโฉบตัดขึ้นมาสวยครับ เลือกอะไรครับชัยรัตน์มีครับด้านข้าง ด้านบนครับโดนเข้ามาบีบครับโดนเข้ามาบีบ 1-2 ลงไปซ้อนแล้วครับพี่ตา บุญธรรมครับ บุญธรรม คีรีลักษณ์ครับฝากแล้ว พยายามที่จะเติมครับเอาครับอาจารย์เกษมพลอยศิลามีครับ อาจารย์เกษมพลอยศิลา เกมมาครับ
ดูเบอร์ดูกลาง
ขึ้นเกมมาครับ
ผมอาจจะไปเปลี่ยน ด้วยช่วยด้วยก่อน
เก็บบอลเล่นขึ้นมาครับ สวยครับให้มาด้านในเติม แม่นครับ ธีรวัฒน์พัฒนาภักดีครับบุญธรรม เจริญมินุ
ไปไปให้ดีเข้า ไป ยิง ดู ระวังตัวแรก เข้าไป ยิงเลย ตัวชาติ เข้าไปคนหนึ่งเข้าไปคนเดียว
ตัดเข้ามาครับแถว2เติม โอ้โหแอบดอดยิงเสาแรกครับหักเต็มข้อเลยครับหลอกด้วยสายตาเลยครับและมีขึ้นมาครับกดดันบริเวณแถว2ครับระยะแค่12หลามาหลอกครับเพื่อที่จะพะวงแนวรับแผงหลังครับว่าที่จะจ่ายย้อนกลับคืนหรือเปล่า
ให้เลยให้เลย เลือดแดงเลือดไปแดงเลือดไป กลางมีชื่อไหนกลางอ่ะ เปลี่ยน ไปช่วยเลย ไปวิ่งตัด
เอาครับมาครับ แตะแล้วให้โอ้โห
หมอมาอย่างเดียวเลย หมอมาอย่างเดียวเลย หมอยาอย่างเดียวเลย หมอยามาอย่างเดียวเลยไม่บอกวางขา
ไปสอน เข้ามาเข้ามาไป เข้าหน่อยเข้าหน่อย ซ้ายหน่อยเฮ้ย
เกมมาครับเติม จ่ายตัดขึ้นมาครับท่าน ชนรงค์ยี่โต้ครับ สวยครับไหลให้แล้วสอดขึ้นมาเติม ด้านในมีครับท่านชนรงค์ยี่โตครับมีประคองโดยบุญทันคีรีรักษ์ครับ ปัดเข้าไปด้านในดึงบอลลงครับ ธีรวัฒน์ ให้บอลแถวสองครับ โอ้โหซัดด้วยขวา ธีรวัฒน์พัฒนาภักดีครับไหลให้ก่อนครับแก้ไขที่มาทางกลับขวาครับ ท่านอาจารย์เกษมพลอยศิลาครับสุขภาพร่างกายพลามัยท่านเยี่ยมเลยครับ เอาครับสวยครับแม่น
นิดเดียวมานิดเดียวมานิดเดียวมาอย่าไป ซ้ายมา
ไพบูลย์รัตนพิบูล ถึงบอลสวยครับล็อกให้จ่ายบอลย้อนกลับมาครับพี่ตา ปากการตั้งตากุลชัยดันแล้วครับ โอ้ตัวนี้ไม่แม่นครับไปติดที่ ธีรวัฒน์นะครับพัฒนาภักดี เอาครับลากขึ้นมาไม่ผ่านครับ โอ้แผงหลังยืนกันได้ดีครับ4ตำแหน่งครับสอดและซ้อน เกมมาครับ สวยครับ ได้ทะลุมาทางกาบด้านขวา เล่นกัน2ครึ่งเวลาการแข่งขันนะครับ เอาครับ สวยครับท่านชาญณรงค์ยี่โต๊ะครับอาจารย์เกษมพลอยศิลาประเชนคงเอียด บุญธรรมคีรีรักษ์ครับ โอ้สวยครับท่านชาญณรงค์ยี่โต๊ะครับ เชเลมินนุครับ เบิร์นตัดเข้าไปในครับ พยายามที่จะเซตเท้าต่อเท้าธีรวัฒน์พัฒนาภักดีครับ เอาครับเลี้ยงลายแล้วครับเลี้ยงลายแล้วครับโอ้โห ต้องชมครับความเก่าของวิงแบ็กแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กลางครับ โอ้เลี้ยงลายแล้วเลี้ยงลายอีกแล้วแม่นครับเช็คแล้วแม่นครับ โอ้ต้องชมครับทีมเวิร์คของแนวรับแผงหลังครับ มีพี่ตาครับคอย คุมตำแหน่งการเช็คตำแหน่งสุดท้ายแล้วครับคอยเลี้ยงลายเลี้ยงลาย พอดันปั๊บขยับเลย อาจารย์เกษมพลอยศิลาครับ เปิดเข้าไปด้านในแล้วโดนบล็อกครับย้อนกลับมาครับ สวยครับให้ทิ้งบอลเลือก จ่ายแม่นครับจังหวะเดียวสวยครับพี่โต เอาครับ1-1 1-1ข้างบนน้อยกว่าครับหมุนตัดไปในเลี้ยงลายอีกหนึ่งครั้งครับพี่ตาเอาครับบุญธรรมคีรีรักษ์ครับสอดขึ้นมาครับบริเวณคนเสาใกล้สวยครับจบหรือเปล่าเท่านั้นเองลึกไปนิดเดียวเท่านั้นครับเป็นลูกแก้ไขครับแถวสองไม่ขึ้นมาเติมเปิดตักหยอดดึงครับท่านชาญลงยี่โตครับพลิกหนีแล้วเข้าซ้ายดึงแล้วเข้าขวาครับโอ้โหทั้งเหลี่ยมซ้ายทั้งเหลี่ยมขวาเลยครับ
เลียนไปเลียนไปแดงแดงเลียนไป
มาครับเจริญมินุครับ เอาครับฝากแล้วไปสวยครับเบิร์นแก้ไขครับไปครับพี่เล เสาสองแล้วครับพี่เลเลือกแม่นหรือให้ จ่ายครับ โดนบล็อกครับโดนปั๊มมาครับพี่ตา ประการตั้งตะกูลชัย
เข้าไปเข้าไป ให้ให้ให้
โอ้สวยครับขึ้นมาแล้วจบด้วยการยิงครับทำได้ดีแล้วครับ11ตำแหน่งครับทั้ง2ทีมวัดในสนามครับ ด้วยระบบและรูปแบบการเล่น ศักยภาพความสามารถประสบการณ์ครับสำคัญทีเดียวครับและก็โดยเฉพาะวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญครับทุกท่านมีส่วนร่วมนะครับกับการส่งมอบการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษครับต้องขอขอบคุณครับท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยครับท่านเทพรัตน์จันทเทพครับที่ให้การสนับสนุนนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ เพื่อมอบรายได้ครับให้กับนะครับครอบครัวของพี่สมเกียรติชมชื่นครับบุคลากรครับผู้ซึ่งสร้างชื่อเสียงครับให้กับทีมชาติไทยสโมสรและวิถีครับ และนะครับในทุกๆด้านครับของ การดูแลนะครับในทุกๆโครงการฝึกฟุตบอลในระดับเยาวชน นะครับของประเทศไทยครับ สำหรับในวันนี้ครับทุกท่านนะครับได้ร่วมกันส่งมอบครับประกอบไปด้วยทีมเพื่อนนายกครับ 26,500 บาทครับนิติศรีคำใจครับ 5,000 บาทดร.รัชนีสินน้อยครับ 5,000 บาทออสตา 3,000 บาทครับน้องยศพล 1,000 บาทผมนะครับพุ่มใหญ่500 บาทนะครับและ VP นะครับรวงข้าวครับครับขอเสียงตบมือดังๆครับขอบคุณครับ VIP ครับของเพื่อนนายกครับและขอบคุณครับทีม VIP รวงข้าวครับขอขอบคุณครับพี่วิสุทธ์ครับขอบคุณท่านดร.ดำรงปฏิแม่หลางครับอดีตผู้เล่นของกรุงไทยครับในชุดเทพประธานคุณครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านหลังจากนะครับ ชำระร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับขอเรียนเชิญครับบริเวณนะครับ งานเลี้ยงรับรองครับเพื่อที่จะขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับทีมงานนะครับ SFA Channel ครับในการไลฟ์สดด้วยครับขอบคุณครับสิ่งดีๆที่มีและมอบให้ครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับนะครับงานเลี้ยงรับรองครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่